อ่านเสริมเติมความรู้เรื่องไวรัสตับอักเสบ สวัสดีครับนักเรียนที่ครูนัดนักเรียนมาที่โรงพยาบาลในวันนี้นั้น ครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้เรื่องไวรัสตับอักเสบ นักเรียนอยากรู้กันหรือยังครับ ว่าไวรัสตับอักเสบเกิดจากอะไร ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวเราไปรับฟังความรู้จากคุณหมอพร้อม ๆ กันดีกว่าครับ สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้คุณหมอจะมาให้ความรู้เด็กๆ เรื่องไวรัสตับอักเสบ แต่ก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จักก่อนว่า ตับมีหน้าที่ทำอะไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆ กันเลยดีกว่าครับ ตับเป็นอวัยวะภายในที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในร่างกาย อยู่ในตำแหน่งใต้ชายโครงขวาถัดลงไปจากปอดด้านขวา รูปร่างคล้ายพีระมิด แบ่งออกเป็นกลีบขวาและซ้าย ได้รับเลือดจากสองระบบคือ เส้นเลือดแดงนำเลือดที่มีออกซิเจนมากมาเลี้ยง และเส้นเลือดดำนำเลือดที่มีสารอาหารจากลำไส้มาเลี้ยง
คุณหมอคะ แล้วตับมีหน้าที่ทำอะไรล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ หน้าที่ของตับมีดังนี้ เริ่มจากย่อยและเก็บสารอาหารที่ดูดซึมมาจากลำไส้ สร้างสารที่ช่วยในการแข็งตัวของเลือด ขับน้ำดีสู่ลำไส้เพื่อช่วยในการดูดซึมสารอาหาร กำจัดของเสียออกจากร่างกาย เด็กๆรู้ไหมครับว่าจากข้อมูลทางการแพทย์เกี่ยวกับการเสียชีวิตของผู้ป่วย โรคหนึ่งที่มีการเสียชีวิตสูงคือ มะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งตับ มีสาเหตุมาจากการป่วยเป็นโรคไวรัสตับอักเสบ
คุณหมอคะ แล้วโรคไวรัสตับอักเสบเกิดจากสาเหตุอะไรล่ะคะ
โรคไวรัสตับอักเสบเกิดจาก โรคไวรัสตับอักเสบเกิดได้จากหลายสาเหตุนะ ส่วนใหญ่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสที่อาจติดต่อผ่านทางเลือด ทางน้ำลาย ทางเพศสัมพันธ์ และจากแม่สู่ลูก การติดต่อผ่านทางน้ำลายเกิดขึ้นได้จากการรับประทานอาหารร่วมกันโดยไม่ใช้ช้อนกลาง หลายคนเห็นความสำคัญของการใช้ช้อนกลางในจานอาหาร ไม่ว่าจะรับประทานอาหารในบ้าน ที่โรงเรียนที่ทำงานและร้านอาหาร และในตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขออกกฎให้ร้านอาหารต้องใช้ช้อนกลาง เพื่อความปลอดภัยจากโรคติดต่อต่างๆ ที่ผ่านทางน้ำลายอีกด้วย
คุณหมอคะ แล้วโรคตับอักเสบที่พบบ่อย มีกี่ชนิดคะ
อ๋อ โรคตับอักเสบที่เกิดจากเชื้อไวรัสที่พบบ่อยมี 3 ชนิดคือ ไวรัสตับอักเสบ A B และ C เป็นยังไงบ้างครับ นักเรียนกับสาระความรู้ที่คุณหมอนำมาฝากในวันนี้ แต่ความรู้ของคุณหมอยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ แต่ถ้านักเรียนคนใดอยากพัก สามารถกดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ นักเรียนครับ เดี๋ยวเราไปรับฟังสาระความรู้จากคุณหมอกันต่อเลยนะครับ
คุณหมอคะ แล้วโรคไวรัสตับอักเสบแต่ละชนิด มีความแตกต่างกันอย่างไรเหรอคะ
ถ้าอย่างนั้นตั้งใจฟังดีๆนะ ไวรัสตับอักเสบ A เป็นโรคที่พบมากโดยเฉพาะในเด็กเล็กๆ และอาจจะมีอาการของโรคเพิ่มขึ้นตามวัยจนถึงวัยหนุ่มสาว อาการเริ่มต้นของโรคนี้คือมีไข้ปวดเมื่อยตามตัว อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร คลื่นไส้อาเจียน ต่อมาอีก 3-5 วัน จะเริ่มมีปัสสาวะสีเข้ม ตาเหลือง ตัวเหลือง ปวดท้องบริเวณชายโครงขวา ระยะฟักตัวประมาณ 6 วันถึง 6 สัปดาห์ เมื่อเป็นแล้วจะหายขาดไม่เป็นซ้ำอีก วิธีการรักษาส่วนใหญ่เป็นการรักษาตามอาการ และเป็นโรคที่ต้องการการพักผ่อนมากๆ ต่อไปคือไวรัสตับอักเสบ B เป็นโรคที่เป็นปัญหาสำคัญทางสาธารณสุขของประเทศไทย เพราะมีประชากรบางส่วนเป็นพาหะของโรคนี้ เนื่องจากเชื้อไวรัสจะอยู่ในเลือดและตับต่อไปอีกหลายปีหรือตลอดชีวิต คนกลุ่มนี้จะเป็นพาหะของเชื้อ สามารถแพร่กระจายไปสู่คนอื่นๆได้ การติดต่อสามารถติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทางเลือดหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆจากเลือด นอกจากนี้ยังอาจได้รับเชื้อนี้จากทางน้ำลาย น้ำนม น้ำดื่ม อุจจาระ ปัสสาวะ เป็นต้น หากมีบาดแผลและไปสัมผัสเชื้อไวรัสตับอักเสบบี เชื้ออาจเข้าไปทางบาดแผลหรือรอยถลอกได้ วิธีการรักษาเป็นการรักษาตามอาการเช่นเดียวกันกับโรคไวรัสตับอักเสบ A และช่วยเกื้อหนุนให้ผู้ป่วยฟื้นตัวดีขึ้น ควรพักผ่อนมากๆ ไม่ควรออกกำลังกายหักโหม โรคจะสงบลงได้เองเมื่อร่างกายแข็งแรงมีภูมิต้านทานดีขึ้น และสุดท้ายคือไวรัสตับอักเสบ C การติดเชื้อส่วนใหญ่จากการถ่ายเลือดหรือผลิตภัณฑ์ทางเลือด เช่น กลุ่มผู้ใช้ยาเสพติดที่ใช้เข็มร่วมกัน ติดต่อจากแม่สู่ลูก จากเพศสัมพันธ์เป็นต้น ตับอักเสบจากไวรัสซีนี้ นอกจากจะทำให้เกิดตับอักเสบเฉียบพลัน บางรายอาจมีอาการรุนแรงถึงตายได้ ถ้าเป็นชนิดเรื้อรังมีแนวโน้มจะกลายเป็นตับแข็งหรือมะเร็งตับได้ ซึ่งแน่นอนว่าคงจะต้องเสียชีวิตในไม่ช้า เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ วันนี้เราก็ได้รับฟังความรู้เกี่ยวกับเรื่องไวรัสตับอักเสบกันไปแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมนำวิธีป้องกันโรคตับชนิดต่างๆ ที่หมอแนะนำไปเอาไปปฏิบัติด้วยนะครับ ถ้าเด็กๆอยากอ่านเรื่องไวรัสตับอักเสบ สามารถกดปุ่มอ่านเนื้อหาเพิ่มเติมด้านล่างได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน ความรู้ที่ได้รับไปในวันนี้ ครูหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์มากสำหรับนักเรียนนะครับ นักเรียนครับ วันนี้ก็หมดเวลาของสาระดีๆกันแล้ว แล้วกลับมาพบกับครูได้ใหม่ สวัสดีครับ